ครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับ อันนี้ผมเปิดพระของ FC ดอนเมืองนะครับ พี่ชาย เข้ามาได้ชมคลิปแล้วก็ อยากจะเอาพระที่ ต้องบอกก่อนว่าเป็นพระเก่านะครับเป็นพระเก่า สมัยเมื่อ 40 ถึง 50 ปีที่แล้วนะครับ อันนี้มาให้ผมชมนะครับ เบื้องต้นจะเขียนมานะครับก็คือ มี 9 องค์นะครับ เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 6 นะครับแล้วก็ 7 8 9 นะครับ เดี๋ยวผมจะดูไปทีละองค์ครับผมดูไปทีละองค์ถ้ามีแบบที่ผมเล่น ผมจะ ขอเช่าบูชานะครับ แต่ถ้าคนละเนื้อหาผมก็จะ ไม่ได้เช่าสะสมนะครับ จะไม่อันนี้อาจจะไม่ได้แบบ อาจจะไม่ได้เห็นชัดเจนอะไรแต่ว่า คือผมให้อันเนี้ย FC ที่ดูอยู่ก็คือดูทางช่องนะครับดูทางช่องดูการ ถ่ายคลิปนะครับแต่ว่าตัวผมได้เห็นพระองค์จริงนะครับเห็นพระองค์จริง เบอร์ 1นะครับ เนื้อหาของท่าน จะออกเป็นสีวรรณะสีเหลืองนะครับแล้วก็มีคราบลาดำขึ้น นี่นะครับ อันนี้สะสมได้นะอันนี้ผมมองว่าเป็นพระแท้สะสมได้ แต่ผมมองว่า ไม่ใช่วัดระฆังนะครับผมมองไม่ใช่วัดระฆัง เนื้อด้านหลังนะครับ คือจะเป็นผิวเรียบตึง สีใสๆ นะครับ สีใสๆคืออันนี้คือคราบไข่นะครับสีเหลืองนี่คือคราบไข่ แต่ภายใต้สีเหลืองก็คือสีขาวนะครับสีขาวเลยนะ อันนี้ผมเห็นเรื่อยๆนะครับ เนื้อหาพระประมาณนี้ผมเห็นเรื่อยๆอันนี้แต่ว่าผมยังไม่ได้รับนะครับยังไม่ได้สะสมนะครับ อันนี้มองพิมพ์ก็คือทรงพระประธานนะครับทรงพระประธาน โอเคนะครับอันนี้เป็นพระดีนะครับแต่ว่า ไม่ใช่วัดระฆังไม่ใช่บางขุนพรหมนะครับ โอเคนะครับผมเห็นเรื่อยๆอยู่นะครับแต่ว่าไม่ใช่สายโรงงานนะครับผมเห็นเรื่อยๆอยู่ เบอร์ 1ผ่านไปนะครับ ถ้ามีองค์ไหนที่ มีพิมพ์ที่ใกล้เคียงผมจะเอาเนื้อ โซนของผมมาให้ดูด้วยนะครับ อันนี้ พอหยิบมาปุ๊บมองปั๊บนี่ก็ จะไม่ คนละแบบนะครับคนละแบบกับที่ผมเล่นอยู่นะครับ FC ที่ดูกันมา หลายๆเดือนก็น่าจะพอมองออกนะครับ แบบนี้ตัวผมยังไม่ได้สะสมนะครับ FC ก็ลองเอาเนื้อกลับไปดูเอาองค์พระกลับไปดูแล้วก็ หาองค์ที่ใกล้เคียงเปรียบเทียบนะครับ องค์ที่2ไม่มีองค์ที่เทียบเคียงเนื้อให้ดูครับ <laughs> องค์ที่3นะครับอันนี้เบอร์3องค์นี้ฐานแซม ลองดูนะครับอันนี้ฐานแซมนะครับ ฐานแซมผมมี องค์ที่ เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมเหมือนกันแต่ว่าเป็นที่ผมสะสม ผมเอามาให้ชมนะครับคนละองค์กับที่ผมแบ่งไป ให้ FC นะครับได้มาจากชัยภูมิองค์นั้นผมแบ่งไปแล้วนะครับ องค์นี้ที่มีอยู่นี้คนละองค์เดี๋ยวผมเอามาเทียบนะครับผมมาเทียบให้ดู องค์นี้ผมยังไม่ได้รับนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้รับ อันนี้นะครับที่ผมสะสมที่ผมเล่นนะ เดี๋ยวผมส่องให้ดูครับแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเทียบเคียงองค์ที่ผมสะสมนะครับ อันนี้เป็น ฐานแซมวัดระฆังนะครับ องค์นี้ที่ผมรับเข้ามานะครับรับเข้ามาจาก FC นะครับ ส่วนอันนี้เป็นองค์ของFC จาก ดอนเมืองนะครับ FC จากดอนเมืองอันนี้ผมจะส่องเนื้อให้ดูนะครับ ความแตกต่างของ2องค์นะครับถ้าองค์นี้ ถ้าผมมองแท้ผมก็สะสมนะครับ แต่ที่ผมหยิบมานี่คือคนละเนื้อหากับที่ผมมอง นะครับคนละเนื้อหากับที่ผมเล่น
โทรไปใหม่ได้ไหมล่ะ
นะครับ ดูเนื้อไปพร้อมๆกันครับก่อนที่จะไปส่องนะครับผมให้ดูฟอร์มพระก่อน นะครับ อันนี้ผมก่อนที่จะไปส่องนะครับ
ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาใช่ไหมคะ
องค์นี้เนื้องานะครับสมเด็จเนื้องาที่ผมเคย อธิบายไว้บ่อยๆนะครับ เนื้อท่านจะค่อนข้างจะแกร่งแข็งเหมือนงานะครับแข็งเหมือนงาก็เลยเรียกเนื้องา ของ FC ก่อน อันนี้องค์ที่3ของ FC จากดอนเมืองนะครับ ส่องไม่หลงครับ ยังไงก็ไม่หลง ลองดูนะครับ อันนี้ของ FC ดอนเมืองนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ ให้เห็นชัดที่สุดครับแสงจะเยอะเท่าไหร่ก็ตามนะครับแต่พยายามให้เห็นชัดที่สุด นะครับ จะได้แบบเปรียบเทียบความแตกต่าง นะครับเปรียบเทียบความแตกต่าง ของ เนื้อสมเด็จนะครับ นี้นะครับ องค์นี้เป็น เนื้องานะครับเนื้องาเนื้อจะค่อนข้างแกร่ง นะครับ อันนี้คราบไข่นะครับอันนี้คือคราบไข่ความเก่าของพระ นี่นะครับ นี่ด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับความแตกต่างของพระสององค์ พลิกดูด้านข้าง น่าจะ ดูง่ายขึ้นนะครับดูง่ายขึ้น อันนี้นะครับนี่นะ เดี๋ยวผมดูองค์ของผมแป๊บหนึ่งครับ เทียบกับของ FC เดี๋ยวดูจะชัดครับให้ดูจะชัดนะครับ <laughs> ไม่ลำเอียงครับไม่ลำเอียง ให้ดูชัดๆทั้งสององค์ครับให้ดูชัดๆทั้งสององค์ อันนี้นะครับ นี่ของ FC นะครับ เดี๋ยว ผมให้ดูไป พร้อมกันครับ ข้างก็ข้างหน้าก็หน้าครับเดี๋ยวจะงงเดี๋ยวจะหลง อันนี้องค์ที่3นะครับถ้ามีองค์ไหนที่ เนื้อหาหรือว่าพิมพ์ทรงเดียวกันผมก็จะ เอามาให้ FC ได้ชมเทียบเนื้อหานะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ด้านหลัง นี่ด้านหลังองค์ที่ผมสะสมนะครับอันนี้คือด้านหลังองค์ที่ผมสะสม แสงอาจจะเยอะหน่อยนะครับแสงอาจจะเยอะหน่อย โอเคครับ อ๋อพอแค่นี้ครับพอแค่นี้ ขอต่อองค์ที่4นะครับ องค์ที่4นี่ตัวผมนี่ดูง่ายนะครับตัวผมดูง่ายเลย นะครับ อันนี้องค์ที่4นะครับ ถ้าใครไม่เคยเห็นพระ ก็อาจจะมองเป็นลายงานะครับ พระเนื้อจะออกวรรณะสีเหลืองเลยนะครับ นี่นะครับ จริงๆก็มีเนื้ออยู่องค์หนึ่งที่ คล้ายๆใกล้เคียง ที่สะสมนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเนื้อองค์ครูนะครับ ผมเทียบเนี่ยไม่ได้แบบว่าจะบอกว่าองค์เนี้ยไม่ถึงยุคไม่ใช่นะครับคือผมจะพยายามให้ มีองค์ที่เปรียบเทียบเพื่อที่จะ ให้ FC นะครับได้เข้าใจ ในแบบที่ผมสะสมนะครับผม เดี๋ยวถ้าไปบอกว่าองค์นี้เอ้ยพี่ไม่แท้นะสายโรงงานเนี่ยไม่ใช่นะครับ คือ คนละเนื้อหากับที่ผมเล่นนะครับ บอกแบบนี้สบายใจกว่านะครับสบายใจกว่า นี่นะครับ คนละพิมพ์ คนละพิมพ์นะครับต้องแจ้งก่อนว่าคนละพิมพ์ แต่เนื้อโซน สีอันนี้สีเหลืองออกเหลืองส้มนะครับอันนี้ออกเหลืองเลยนะครับอันนี้ออกเหลืองแบบ เหลืองอ๋อยเหลืองอ๋อยเหลืองอ๋อยแต่ว่าคราบด้านหน้า องค์นี้จะเป็นคราบลา เหมือนรากผักชีเหมือนแตกลายงาแต่อันนี้คือคราบขาว นะครับคราบขาว ความเก่าของพระ อันนี้ต้องบอกก่อนว่านี่แบบที่ขึ้นคอนะครับแบบที่ขึ้นคอสะสม ผมให้ดูของผมเลยนะ นี่นะครับ
เล่นอะไรดี หรือเราจะแข่ง
อันนี้คือคราบขาว เห็นไหมเป็นแบบ คือจะบอกว่า ไม่ใช่เป็นแบบเป็นแผ่นเป็นผนึกอย่างนั้นนะครับ อันนี้เห็นเป็นคราบนี่คือคราบทั่วองค์นะครับ เหมือนเป็นฝ้าขึ้นอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือเนื้อนะครับ แล้วหันมาของ FC นะครับ นี่หลายๆท่านน่าจะเคยเห็น ถ้าใครเคยเช่าพระ 4-5 เดือนมาแล้วก็จะเห็นผมลงแบบนี้ บ่อยอยู่นะครับ อันนี้ส่องนี่คือหลอกตานะครับ แต่ถ้าจับพระองค์จริงนี่ ความรู้สึกนี่ต่างกันเลยนะครับ แบบนี้จะเป็นคนละแบบที่ผมเล่นนะครับแต่แบบนี้คือแบบที่ผมแบบ ใช้นะครับ ลองดูนะครับอันนี้เป็นพระยุคกลางนะครับเป็นพระยุคกลาง เดี๋ยวต่อเพิ่มเติมครับต่อเพิ่มเติมให้ครบเลยนะครับเพิ่มเติมให้ครบเลย ลองดูฟอร์มพระนะครับ ลองดูฟอร์มพระคนละพิมพ์นะครับต้องบอกก่อนว่าคนละพิมพ์แต่เนื้อคล้ายๆนะครับเอาเนื้อคล้ายๆ เนื้อโซนคล้ายๆกันคือเก่ากึกเลยนะครับ เนื้อโซนคล้ายๆกัน อาจจะได้กล่องเดียวครับคลิปนี้อาจจะได้แค่กล่องเดียวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็หันมาหาของ FC นะครับ ไม่หลอกตานะครับไม่หลอกตาไม่หลอกตานะครับ โอเค โอเคครับ ดูชัดๆอีกรอบครับ ไปต่อครับ1 2 3 4 4องค์นะครับพี่4องค์แล้ว นะครับ ยังไม่มีองค์ที่ผม รับเข้านะครับ อันนี้ก็ จะเป็นสายบางขุนพรหมนะครับอันนี้เป็นฐานคู่นะครับฐานคู่บางขุนพรหมแต่ว่า เนื้อนี่ผมดูง่ายนะครับเนื้อนี้ผมดูง่าย ผ่านเลยนะครับตัวผมผ่านเลย องค์ที่6นะครับ มีองค์ไหนที่ ผมเทียบเคียงได้ผมก็จะเอามาให้ชมนะครับ เอาองค์ครูที่ผมมีอยู่ให้ชมนะครับ องค์นี้ ดู ไม่เก่านะครับดูเนื้อไม่เก่านะครับ ลองดูนะครับ
ว่าแกจะเล่นไหม
อันนี้ยังไม่ได้รับนะครับ องค์ที่7
ลองจอยมา
องค์นี้สะสมได้นะครับองค์นี้สะสมได้ดูทรงพิมพ์ไม่ใช่สายโรงงานนะครับดูทรงพิมพ์ไม่ใช่สายโรงงาน เห็นไหมครับเห็นลักษณะพิมพ์ทรงของพระไหมครับ นี่ผมให้ดูนะผมให้ดู แบบฟอร์มพระก่อนนะครับ องค์นี้สะสมได้นะครับ แต่ ยังไม่ได้รับเข้านะครับยังไม่ได้รับเข้า คือ จะบอกว่า เนื้อพระนะครับเนื้อพระเนี่ยไม่ได้เก่ามาก ถึงกับเป็นช่วงยุคของสมเด็จนะครับ ดูลักษณะเนื้อ อันนี้เป็นพระแท้นะครับเป็นพระแท้แต่ไม่แน่ใจว่าที่ไหนนะครับ เนื้อจะออกเขียวๆนะครับ องค์นี้สะสมได้นะครับองค์นี้สะสมได้ เบอร์8เบอร์8นี้ดูง่ายนะครับเบอร์8นี้ดูง่าย วัดเกต เนื้อนี่ ยังไงนะจะบอกว่า หนักมือเลยเนื้อหนักมือเลย แต่ คนละแบบกับที่ผมเล่นนะครับ องค์นี้จะเนื้อแน่น เนื้อแน่นเนื้อแบบ จะบอกว่า คล้ายๆกับเนื้อฉ่ำ เนื้อฉ่ำหนักคล้ายๆกับเนื้อฉ่ำหนักเหมือนเนื้อใหม่ประมาณนั้นนะครับ องค์นี้นะครับ ถ้า เทียบกับเนื้อที่ผมมี เดี๋ยวนะครับเทียบกับเนื้อที่ผมมี อันนี้ก็เนื้อโซนที่ผมเล่นนะครับ อันนี้เนื้อจะหนักมือ นะครับเนื้อจะหนักมือเลย นี่นะครับ แต่ซองอาจจะ หลอกตานิดนึงแต่ว่าเป็นพระไม่ได้เก่ามาก เห็นไหมครับ อันนี้โซนที่ผมสะสมนะครับโซนที่ผมสะสม ต่างกันนะครับต่างกันอันนี้เนื้อเหมือนเนื้อ ไม่เก่ามากนะครับ เนื้อเหมือนเนื้อเปียกๆนะครับเนื้อเปียกๆแต่ไม่แน่ใจว่าที่ไหนนะครับไม่แน่ใจว่าออกปีไหน เนี่ย ตัวผมยังไม่ได้เล่นยังไม่เล่นนะครับยังไม่เล่น ไปต่อเบอร์9นะครับ เบอร์9ที่มองก็คือ ทรงพระประธาน นะครับทรงพระประธาน เนื้อจะ ดู มันๆเนาะเนื้อมันๆก็คือเหมือนอาจจะไม่แน่ใจว่าพระล้างหรือเปล่า แต่ลักษณะทรงพระ เห็นไหมครับก็ ทรงพระประธานนะครับทรงพระประธาน แต่ตัวผมยังไม่ได้เช่านะครับยังไม่ได้เช่า ถ้าเทียบกับองค์ที่ผมสะสมหรือว่าเนื้อที่ผมเล่น คล้ายๆกับเนื้อพระประธาน ที่ผม องค์นั้นก็อาจจะคนละพิมพ์แต่คนละเนื้อ แต่อยากจะให้ดูโซนเนื้อที่ผมเล่น อันนี้โซนเนื้อที่ผมเล่น นะครับจะ ยังไงก็ต้องมีคำถามแน่นอนครับว่า เล่นเนื้อโซนแบบไหนนะครับ นี่เนื้อที่ผมเล่นก็คือจะเป็นเนื้อแบบ คล้ายๆกับเนื้องา เนื้อสมเด็จ อันนี้ออกจะดูแบบ ฉ่ำๆไปนิดนึงนะครับ ดูฉ่ำไปนิดนึง ผมไม่ได้มองพิมพ์นะอันนี้ผมไม่ได้มองพิมพ์แต่ผมมองที่เนื้อนะครับผมเล่นที่เนื้อ จะพิมพ์ตรงพิมพ์หรือ ทรงพิมพ์ตรงก็ไม่ได้เกี่ยวครับ ผมจะลองส่องให้ดูครับว่าเนื้อสมเด็จที่ผมเล่นกับ คราบความเก่าอันนี้คือคราบขาวคราบขาวธรรมชาติ ลองดูนะครับ เนี่ยเนื้อที่ผมเล่นนะครับ เนี่ย เนื้อด้านหน้า เนื้อใสๆ นี่นะครับเนื้อใสๆ เนื้อใสๆเหมือนเนื้อแบบ เนื้องานี่แหละครับแข็งแกร่ง แข็งมากแข็งมากต้องบอกก่อนว่าแข็งมาก แต่ผิวหน้ามีคราบขาวนะครับมีคราบขาวขึ้น นี่มีคราบขาวขึ้น ใต้คราบขาวนะครับใต้คราบขาวก็จะเป็นเนื้อแบบนี้ครับ นี่ใต้คราบขาวจะเป็นเนื้อแบบนี้ มวลสารจุดดำจุดแดงพระกำแพงซุ้มกอนะครับ แล้วเนื้อเป็นแข็งนะเนื้อแข็งเลยนะครับ อันนี้เนื้อเนี่ย เป็นเนื้อที่ กระเทาะให้เห็นนะครับกระเทาะให้เห็น นี่ต้องบอกก่อนว่าเป็นเนื้อองค์ครูนะครับเป็นทรง ยังไงครับ ดูง่าย แล้วหันมาของ FC นะครับเห็นไหม ความแตกต่าง อันนี้จะออกแบบเนื้อจะ ดูฉ่ำๆนิดนึงไม่แน่ใจว่าฉ่ำจากการล้างหรือว่า ฉ่ำจาก การใช้ เหงื่อเข้านะครับ เห็นไหมครับนี่คือ ความแตกต่างของเนื้อที่โซนผมเล่นนะครับ นี่ผมจะเล่นโซนเนื้อ หนึบแก่ง เนื้องา นี่ อันนี้จะเป็นออกเนื้อฉ่ำๆโอเคครับ เดี๋ยว ผมส่งกลับให้นะครับผมส่งกลับให้น่าจะเป็นวันพฤหัสนะครับผมส่งกลับให้วันพฤหัส ขอแพ็ควันพุธนะครับขอแพ็ควันพุธเดี๋ยว FC ที่ส่งพระมานะครับ หลังเลือกตั้งนะครับหลังเลือกตั้งวันที่16 17ค่อยส่งมานะครับ ขอกลับไปเลือกตั้งก่อนนะครับขอกลับไปเลือกตั้งก่อน ไปใช้สิทธิ์ก่อนครับ ขอต่อ FC ฉะเชิงเทรานะครับขอต่อ FC ฉะเชิงเทรา อันนี้ โอ้สมัยก่อนผมผ่านตลอดนะครับแถวบางวัวนะครับแถวบางวัว แบบนี้ดูง่ายนะครับแบบนี้ดูง่าย ผ่านแล้วผ่านเลยนะครับ เดินผ่านเห็นแล้วก็เมินเลยครับไม่ต้องเสียดายนะครับ แบบนี้ครับ ความเก่านี่มาก่อนเลยนะครับ ดูเก่าไว้ก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับดูเก่าก่อนเรียบร้อย อันนี้ ถ้าเป็นสมัยจับผ้าใหม่ๆนะครับจับขึ้นมาแล้วส่องแล้วส่องอีกนะครับไม่กล้าวางนะครับกลัวจะแท้ นะครับกลัวจะแท้เสียดายนะครับ แบบนี้วางเลยพี่วางเลยไม่ต้องเสียดายนะครับ องค์นี้จะเห็นบ่อยนะครับทรงนี้จะเห็นบ่อย พิมพ์ใหญ่พระประธานเกศทะลุซุ้มนะครับ แต่เนื้อนี้ยังไม่ได้สะสมนะครับ อันนี้คือเนื้อมันนะครับเนื้อมัน ด้านหน้านี่จะมี คราบขาวที่เป็นแบบแผ่นๆ แต่นี้ยังไม่เล่นครับยังไม่เล่น อันนี้เนื้อ คล้ายๆกับ จะบอกว่าเนื้อน้ำมันเนื้อ สีเหลืองนะครับเนื้อสีเหลืองละเอียดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาย เกจิแต่นี้ผมยังไม่เล่นครับผมยังไม่เล่น อันนี้ผมส่งกลับนะครับ FC
มันน่าจะใกล้กว่า
อันนี้มาองค์เดียวนะครับของ FC พี่ชายจากเมืองคงนะครับ เส้นได้มาองค์เดียวแต่ว่า ตัวผมยังไปไม่ได้นะครับตัวผมยังไปไม่ได้เดี๋ยวยังไง ขอส่งกลับนะครับขอส่งกลับ
อย่าเพิ่งเตะปล่อยดิ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
เขาจะลองใช้เขายังใช้ไม่เป็นเลย
ผมได้จาก FC พี่ชายท่านนี้ เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆแต่ว่าองค์นี้ผมส่งกลับก่อนนะครับพี่ชาย FC เมืองคงโคราชนะครับ